สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ Rebel ห้าร้อย ปี สองพันสิบแปด ฟังอีกครั้งนะครับผมปี สองพันสิบแปด นะคุณผู้ชมไม่ใช่ปี สองพันสิบเจ็ด ไอ้พวกสีดำธรรมดาอะไรพวกนี้นะตัวนี้เป็นตัวสีใหม่สีเดิมโรงงานสีส้มเงาแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้กุญแจแท้ครบสองดอกมีกุญแจกล่องหลังด้วยรถวิ่งมาแค่ เจ็ดพัน โลเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเล่มพร้อมชุดโอนครบสภาพสวยมี crash bar ใส่มาให้แล้วสปอตไลท์ออกทริปยามค่ำคืนไม่ไม่น่าเป็นห่วงแล้วกาดหม้อน้ำติดตรงรุ่นมาเรียบร้อยยางใหม่หน้าหลังนะคุณผู้ชมอ่าสภาพยังเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับพร้อมใช้งานเขาบอกว่ายางตัวนี้เขาใช้แล้วประทับใจนะครับผมของ Pirelli เลยนะแล้วทั้งหน้าทั้งหลังด้วยนะครับเฉพาะยางอย่างเดียวเนี่ยเป็นหมื่นแล้วนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับเพราะยางเดิมมัน เจ็ดแปดพัน แล้วนะฮะยาง Pirelli เป็นหมื่นนะครับผมหน้าหลังนะคอท่อเดิมไม่เคยพ่นไม่เคยสาดนะครับสวยมากนี่ตรง crash bar ฝั่งนี้เขียนว่า Rebel ด้วยนะฮะตรงรุ่นเฟรมสวยๆเดิมๆเลยนะครับเนี่ยตัวห้าร้อยนะฮะอ่ะมีของแต่งมาด้วย crash bar หลังนะครับมีกล่องหลังด้านข้างอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นกระเป๋าดีกว่าแต่เป็นกระเป๋าแข็งนะนี่นะกระเป๋าแข็งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมี rack ท้ายใครจะไปใส่กล่องหลังนะฮะใส่เพิ่มได้เลยนะครับผมมีเบาะตรงนี้แถมมาให้ด้วยนะนะอยู่ตรงนี้นะครับมีกุญแจสำรองอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีเบาะเดิมให้นะครับมีเบาะที่ตูดให้มีเบาะที่พิงหลังตรงนี้ให้นะครับผมกุญแจสำรองนะส่วนเบาะ ที่มันเป็นตอนแยกของตัวนี้จะอยู่กระเป๋าด้านขวาผมใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพโดยรวมทั้งคันสวยคลิปสวยจ้าบนะครับผมมีชิวหน้านี่ฮะตัดลมได้เป็นอย่างดีใครเอาไปออกทริปโคตรดีนะครับวิสัยทัศน์ดีด้วยมาดูกันตรงนี้นะนี่เห็นไหมฮะตัดแสงดีนี่นี่มือผมอยู่ด้านนอกชิวนะนี่ฮะนี่วิสัยทัศน์ดีมากๆเลยนะครับผมพร้อมเอาไปออกทริปนะใส่กล่องหลังตัวหนึ่งจบเลยแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับหล่อแล้วนะขับทรงนี้คือแบบว่าโคตรเท่นะครับดูมีเสน่ห์มากๆนะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวนี้อัตราบริโภคน้ำมันตกอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลลิตร ยี่สิบ กว่าถึง สามสิบ โลลิตรนะครับด้วยความที่เป็นสองสูบแต่ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่นะ Honda เนี่ยทำบล็อกเครื่องมาได้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับอ่ะท่อเธอสวยเดิมโรงงานด้วยนะอันนี้คือไม่ได้แบบว่ามาสาดมาพ่นอะไรนะฮะอันนี้คือเดิมๆเลยเฟรมดิสเบรก เอ บี เอส ทำงานครบเฟรมสวยๆใสๆใต้ท้องแห้งๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าเปิดปุ๊บตรงนี้เขาใส่ยกแฮนด์มาให้ด้วยนะครับออกทริปสบายได้แน่นอนไม่ต้องก้มหลังนะอ่ะมาสตาร์ทรถกันอ๋อลืมปิดสวิตช์ off run นี่ฮะนี่ครับชึ่งเดียวติดผมไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยเห็นไหมฮะอ่ามาดูระบบไฟกันระบบไฟตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมครับสูงต่ำสูงต่ำติดครบนะครับเลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดนะครับผมอ่าโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้มีไฟผ่าหมากไฟ hazard นะครับผมกดปุ๊บนี่ติดปั๊บไฟท้ายติดครบไฟเบรกติดครบนะครับผมพร้อมใช้งานนะฮะไฟสปอตไลท์อันนี้แถมนะครับไปลองเล่นกันดูนะครับว่าต่อยังไงนะเพราะผมไม่ได้ต่อนะครับผมตรงนี้นะอ่ะโอเคปึ๊บสวิตช์ off run อยู่นี่นะครับยังไม่ต้องใช้ให้ดูสภาพเครื่องยนต์พร้อมกับรอบคันแบบชัดๆกันไปก่อนนะครับนี่สวยนะคันนี้ผมว่ามันเป็นสีส้มเนี่ยมันเป็นสีที่แบบพอใส่ในฮะไอในใน Rebel ห้าร้อยแล้วอ่ะมันดูม้าดีนะฮะขับไปไหนมันดูรู้สึกว่าแบบไม่แก่จนเกินไปมันจี๊จ๊านะครับแล้วก็รู้สึกให้ความแบบเฟี้ยวอย่างบอกไม่ถูกบวกกับความคลาสสิกของสีส้มด้วยสังเกตไหมครับรถราคาแพงๆสีต้องแป่นๆนะครับผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคปิดอ่าไฟ hazard นะครับผมปึ๊บเรียบร้อยนะฮะอ้าวลืมกดตรงนี้นะครับเมื่อกี้กดไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวแยกก็กดใช้งานได้นะครับนี่นะฮะเห็นกันไหมเอ่ยนี่ซ้ายขวานี่นี่แล้วก็ด้านขวาปุ๊บติดได้หมดนะครับผมมาดูควันขาวกันดีกว่าเออ นี่ควันขาวไม่มีนะครับผมท่อเดิมๆอัตราเร่งดีมากคุณผู้ชมบิดเป็นมาเอางี้ดีกว่านะนี่ดูนะ ส่วนหน้าปัดหน้าจอของเขานะครับผมก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เอาให้ดูกันชัดๆนิดหนึ่ง เจ็ดพัน โลนะเราสามารถกดดู Trip A Trip B นี่ สี่พัน โลนะครับแล้วก็ Total มี สาม อย่าง Trip A Trip B Total เอ บี เอส จะดับไปตอน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องครับ รถสวยมากนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
นะฮะตัวนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างผมไปสำรวจราคามาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะคุณผู้ชมปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาขายกันอยู่แสนสองกว่าๆนะครับผมนะหรือว่าแสนหนึ่งเก้าอันนี้คือแบบว่าถูกมากๆแล้วนะครับผมนะถ้าสภาพไม่โทรมเกินไปเอาสภาพเดียวกันนะแต่ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด วิ่ง เจ็ดพัน โลเล่มพร้อมชุดโอนครบผมขออนุญาตขายราคาโคตรสุดโคตรเร้าใจนะครับผม หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นพอครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งแสนกับ เก้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยอ่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าคิดแค่ห้าร้อยนี่ส่งถึงหัวกระไดบ้านหน้าบ้านที่โคราชที่ชลบุรีนะครับผมส่วนกรุงเทพปริมณฑลปทุมธานีอยุธยาด้วยนะอยุธยาทั้งจังหวัดเราก็ส่งฟรีให้นะครับผมออยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนไม่แพงแน่นอนนะครับบริการที่สองตรวจเช็คสกรีนยี่สิบจุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เท่านั้นไม่พอเรายังถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกต่างหากนะครับผมส่วนบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ หนึ่งแสน เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอนะครับผมเดี๋ยวมาดูอรรถประโยชน์ต่างๆนะครับผมอย่างตรงนี้นะฮะหลายคนถามว่าใส่มาทำไมนะครับมันเอาไว้กันร้อนเบาะเวลาไปจอดตากแดดดีมากๆแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ชอบลอกออกได้เลยครับมันมีเบาะอยู่นะครับผมนะส่วนตรงนี้ กล่องเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยคุณสามารถใส่แกงใส่ของแยกได้ของร้อนของเย็นอันนี้ดีมากหรือออกทริปคุณจะใส่เสื้อผ้านะครับใส่หมอนใส่สัมภาระได้นะครับแล้วก็ใส่กล่องหลังเพิ่มสักอันหนึ่งเอาเบาะที่มีให้เนี่ยแปะตรงนี้คนซ้อนนั่งสบายเผลอๆหลับเลยนะครับผมชิวหน้าตัดลมได้ดีลมไม่ปะทะตาไม่เป็นต้อนะครับขับยาวๆนะฮะสบายใจหายห่วงยกเยื้องมาแฮนด์มาให้สูงขึ้นนะครับไม่ปวดหลังไม่ต้องก้มไปข้างหน้ามากนักยางเป็นหมื่น Pirelli หน้าหลังนุ่มหนึบรีดน้ำดี crash bar นะครับติดสปอตไลท์ได้นะฮะและเป็น crash bar ไม่ได้แยกเป็น crash bar แบบเชื่อมมาถึงด้านขวานะครับเชื่อมซ้ายขวาแบบนี้แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีแน่นอนนะครับการ์ดหม้อน้ำเอาไว้กันหินดีดนะครับเวลาขี่ทางไกลมีหินกระเด็นมาโดนนะฮะก็สามารถช่วย soft ตรงนั้นไปได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในรถคันเดียวกัน Rebel ห้าร้อยทะเบียนกรุงเทพนะครับผมคันนี้อย่าช้าเด็ดขาดโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อน สิบ ยี่สิบ นาทีมันไปแล้วนะรถแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนคุณคิดดูราคา Forza นะครับผม Rebel ห้าร้อย ซีซี ราคา Forza จะไม่ไปได้ไงถูกกว่า Forza อีกด้วยนะครับผมโคตรคุ้มนะครับได้ห้าร้อยยังไงมันก็คือห้าร้อยซีซีวันยังค่ำแน่นอนเรารับซื้อรับ turn ให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะ turn รถใครอยากจะขายรถเราได้ราคาดีๆนะฮะ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า ใส่ at sign นำหน้าตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า มาได้เลยหรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้มาก็ได้นะครับผมเรารับซื้อให้ราคาสูงและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นฟังอีกครั้งนะครับ โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับเท่ากับว่าคุณได้เงินเรียบร้อยแล้วค่อยปล่อยรถก็ได้นะครับสบายใจหายห่วงแฟร์ๆกันเลยนะฮะไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใครต้องการใช้เงินด่วนเงินไวทักไลน์หาเราได้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะอ่ะอันนี้เรื่องการซื้อขายนะครับผมใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มั่นใจค่าจัดส่งโทรมาคุยกันได้ครับค่าส่งไม่แพงนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามหรือเพิ่งมาดูกันใหม่ๆนะฮะรถที่ร้านสวยบอกสวยมีรอยบอกมีรอยเคยเก็บงานมาแล้วตรงนี้เคยมีรอยแล้วเก็บสวยมาแล้วก็บอกด้วยนะครับที่ร้าน Wolfper Bike เป็นแบบนี้นะฮะถาม เอฟ ซี ที่มาก่อนหน้าท่านๆได้เลยนะครับลองคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับ Rebel ห้าร้อยสายประหยัดแต่สวยโคตรๆคันนี้นะครับผมสวัสดีครับ